กราบเรียนอาจารย์กิตติศักดิ์วิมลและขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับครับกับผมชื่อนายพัชรพล จำปาหอม สาขารัฐศาสตร์ ปี 3ครับได้เรียกหัวข้อการมีส่วนร่วมทางการเมือง ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ครับบทบาทของสื่อออนไลน์ในทางการเมือง การสื่อสารมวลชนมีบทบาทในทางการเมืองโดยเราสามารถพิจารณาได้นับตั้งแต่ช่วงที่ประเทศไทยได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปีพ.ศ. 2475 เป็นต้นมากระบวนการสื่อสารของสื่อสารมวลชนยิ่งเข้ามามีบทบาทต่อการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนที่ชัดเจน ในยุคสังคมข่าวสารเทคโนโลยีมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้น คอมพิวเตอร์กลายเป็นปัจจัยสำคัญที่เข้ามามีบทบาท เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของผู้คน โดยเฉพาะเมื่อเกิดเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลเหมือนย่อโลกไว้บนหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือส่งผลให้สื่อมวลชนหลายประเภทต้องหันมาปรับตัวและให้ความสำคัญกับสื่อออนไลน์เพิ่มมากขึ้น เพื่อขยายฐานผู้ใช้และโอกาสในการเข้าถึงรวมไปถึงธุรกิจ หนังสือพิมพ์ที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเพิ่มมากขึ้น พัฒนาจากหนังสือพิมพ์กระดาษไปสู่การเป็นหนังสือพิมพ์ออนไลน์ หนังสือพิมพ์ออนไลน์ในประเทศไทยเกิดจากกระแสความนิยมด้านเทคโนโลยีสารสนเทศจากต่างประเทศ เนื่องจากความสามารถในการเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆ ได้ทั้งข้อความภาพนิ่ง การเคลื่อนไหวพร้อมเสียงช่วยลดข้อด้อยของหนังสือพิมพ์ได้เป็นอย่างดีประกอบกับปัญหาเดียวกันกับที่องค์กรหนังสือพิมพ์ทั่วโลกประสบคือ ผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกในเดือน มีนา 2539 หนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ได้เริ่มให้บริการหนังสือพิมพ์ ในรูปแบบออนไลน์ นับเป็นหนังสือพิมพ์ออนไลน์ฉบับแรกที่เกิดขึ้นในประเทศไทย และได้มีหนังสือพิมพ์อื่นๆทยอยปรับตัวให้บริการข้อมูลข่าวสารแก่ประชาชนในรูปแบบ หนังสือพิมพ์ออนไลน์ตามมา ซึ่งลักษณะเฉพาะของหนังสือพิมพ์ออนไลน์ได้สามารถจำแนกได้ดังนี้ 1. รูปแบบการปฏิสัมพันธ์ เช่นการคลิกเมาส์ไปยังหัวข้อข่าวเพื่อเลือกอ่านข้อมูลเพิ่มเติม หรือการร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านแบบสำรวจ ความคิดเห็นหรือการส่งอีเมลให้กองบรรณาธิการเป็นต้น 2. การผสมผสานของสื่อผสมคือการนำเสนอเนื้อหาทั้งในรูปแบบของข้อมูลภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว หรือเสียง เช่นการนำเสนอวิทยุเนชั่นบนเว็บไซต์ของหนังสือเดอะเนชั่นหรือการนำเสนอภาพคลิปวิดีโอข่าวสาร ข่าวขึ้นบนเว็บไซต์ของหนังสือพิมพ์คมชัดลึก 3. ความเปลี่ยนแปลงอย่างสม่ำเสมอ เป็นคุณลักษณะสำคัญของหนังสือพิมพ์ที่ดึงดูดให้ผู้อ่านติดตาม อ่านข่าวสารอยู่เป็นประจำ เช่นบนเว็บไซต์ของหนังสือพิมพ์ ผู้จัดการมีการนำเสนอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ ทุกชั่วโมง 4. การใช้งานง่ายคือ ความง่ายในการเข้าถึงของข้อมูลบนเว็บไซต์ของหนังสือพิมพ์ เมื่อต้องใช้งานร่วมกับการโปรโมทเบราว์เซอร์ เช่นไอคอน หน้าจอแรกหรือไอคอนหมวดหมู่ของข้อมูลข่าวสารต่างๆ ครับ อยู่ทางด้านข้างเพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้อ่านสามารถกดอ่านข่าวอยู่ในหัวข้อต่อไปนี้ได้ โดยไม่ต้องย้อนกลับมาอ่านที่หน้าจอ การอำนวยความสะดวกในการอ่านจะช่วยทำให้ผู้อ่านเกิดความ งงหรือสับสนการเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร การมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนผ่านสื่อออนไลน์ กระบวนการสื่อสารของทางการเมืองในสังคมยุคปัจจุบัน ประชาชนไม่ได้อยู่ในสถานะเป็นผู้รับอีกฝ่ายเดียวอีกต่อไป เพราะประชาชนสามารถใช้ศักยภาพที่ตนมีในการแสดงออกถึงข้อเรียกร้องความต้องการ และความคิดเห็นทางการเมืองต่างๆ ได้อย่างไม่มีข้อจำกัดซึ่งเป็นไปตามสิทธิและเสรีภาพที่เขาพึงมีในบรรยากาศทางสังคมที่เป็นประชาธิปไตย อันเป็นสังคมที่เปิด ประชาชนสามารถเข้ามามีบทบาท มีส่วนร่วมทางการเมืองการตัดสินใจ โดยใช้สื่อเป็นเครื่องมือทางการสื่อสารหรือแสดงความคิดเห็นที่เกี่ยวข้องกับการเมืองได้อย่างไม่จำกัด ฉะนั้น หน้าที่สำคัญของสื่อมวลชนในสังคมประชาธิปไตยคือการที่สื่อต้องเป็นตลาดเสรีทางความคิด โดยที่สื่อต้องเปิดโอกาสให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ สื่อต้องสะท้อนภาพของสังคมที่เที่ยงตรง ปราศจากอคติ และที่สำคัญสื่อต้องเป็นผู้เฝ้าระวังภัยให้แก่สังคม คือการเฝ้าระวังความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับบ้านเมือง ปัจจุบันประชาชนโดยทั่วไปต่างมีความกระตือรือร้นที่จะเปิดรับข้อมูลข่าวสาร และเริ่มสนใจที่จะวิพากษ์วิจารณ์ปัญหาบ้านเมืองยิ่งมากขึ้น ในขณะสื่อก็มีการพัฒนาการไปด้วยเช่นเดียวกัน จะเห็นได้จากการมีรายการแนววิเคราะห์วิจารณ์เหตุการณ์บ้านเมืองเกิดขึ้นมากมายตามสื่อประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ นิตยสาร วารสาร วิทยุโทรศัพท์ และสื่อออนไลน์ เฟซบุ๊ก เป็นต้น โดยสื่อประเภทเหล่านี้จะได้เปิดโอกาสให้ผู้สามารถเข้ามามีบทบาท มีการส่วนร่วมในการวิพากษ์วิจารณ์หรือแสดงความคิดเห็นได้เห็นได้ชัด อย่างเห็นได้ชัดจากการเปิดโอกาสให้ประชาชนมีพื้นที่ในการแสดงความคิดเห็นผ่าน SMS Facebook และอื่นๆ รวมไปถึงแหล่งข้อมูลข่าวสารต่างๆ ทางออนไลน์ได้อย่างอิสระ ลักษณะดังกล่าวเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดการแพร่ข่าวสาร และการแสดงออกในความคิดเห็นทางการเมือง ซึ่งมิได้ถูกจำกัดขอบเขตอยู่เฉพาะในวงแคบอีกต่อไป ความเจริญก้าวหน้าของเทคโนโลยีการสื่อสารจึงเป็นตัวผลักดันทำให้เกิดช่องทางการสื่อสารที่เป็นอิสระมากกว่าในอดีต การเคลื่อนไหวทางการเมือง ปัจจุบันที่มีอิทธิพลต่อการมีส่วนร่วมทางการเมืองนั้น ประกอบด้วยสิ่งเร้าจากสภาพแวดล้อมหมายถึงลักษณะทางสังคม และเหตุการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นเพราะไม่เพียงกระตุ้นพฤติกรรมทางการเมืองเฉพาะบุคคล ยังสามารถกระตุ้นให้เกิดการมีส่วนร่วมทางการเมืองในระดับกลุ่มอีกด้วย เนื่องจากสภาพทางการเมืองและสังคมทำให้เกิดการรับข่าวสารทางการเมือง ในช่วงเวลาขณะนั้น เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดพฤติกรรมการมีส่วนร่วมทางการเมืองได้เป็นอย่างดี พฤติกรรม การมีส่วนร่วมทางการเมือง ของประชาชนผ่านสื่อออนไลน์พบว่าจากการรับข่าวสารทางการเมืองจึงทำให้เกิดการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่มีการระบุเกี่ยวกับการมีส่วนร่วม ทางการเมืองว่าเป็นการส่งเสริมให้ระบบ การเมืองเป็นระบบที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งกิจกรรมการมีส่วนร่วมทางการเมืองที่เกิดขึ้นในประเทศไทย มีทั้งการสนับสนุนและคัดค้าน โดยกระทำให้ภายใต้กฎหมายและระบบการปกครอง แบบประชาธิปไตยโดยการเมืองในประเทศไทย มีการมีส่วนร่วมทางการเมืองเกิดขึ้นมากมายหลายรูปแบบ การมีส่วนร่วมทางการเมืองถือเป็นกระบวนการทางการเมืองที่ทำให้ประชาชนรับรู้และเข้าใจในระบบการเมืองการปกครอง โดยกระบวนการทางการเมืองของการปกครองมีส่วนร่วมทางการเมืองนั้นแท้จริงคือการแสดงออกซึ่งกิจกรรมทางการเมืองของบุคคลในสังคม ซึ่งกิจกรรมที่เกิดขึ้นในกระบวนการการมีส่วนร่วมทางการเมืองนั้นก่อให้เกิดความสัมพันธ์ ระหว่างสมาชิกในสังคมทางการเมือง รวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับรัฐบาลด้วยเช่นกัน และนำไปสู่บรรลุเป้าหมายที่ประชาชนต้องการ การมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนในระบอบประชาธิปไตยนั้นสามารถกระทำได้ ทั้งในทางสนับสนุนและคัดค้านรัฐบาล ซึ่งเป็นการแสดงออกที่เป็นอิสระ จากการควบคุมหรือกำกับรัฐบาล นอกจากนี้การแสดงออกทางการเมืองของประชาชนในระบอบประชาธิปไตย อาจมีอิทธิพลรวมถึงส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาล ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลได้เช่นเดียวกัน อิทธิพลของสื่อออนไลน์ที่มีผลต่อการพัฒนาทางการเมือง การแสดงความคิดเห็นของประชาชนผ่านสื่อออนไลน์ทั้งสองฉบับ เป็นปัจจัยอย่างหนึ่งที่มีผลที่มี ต่อการพัฒนาทางการเมืองสู่ความเป็นประชาธิปไตย เช่นการกระตุ้น จิตสำนึกทางการเมืองการกล้าแสดงออกทางการเมืองอย่างเปิดเผยต่อที่สาธารณะ การตรวจสอบอันเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรม การแสดงออกทางการเมืองเป็นเวทีวิพากษ์ทางการเมืองส่งผลให้เกิดการขยายตัวอย่างรวดเร็วและหล่อแหลมปราศจากการควบคุมจากพื้นที่ในการพูดคุยหรือการติดต่อสื่อสาร ถูกขยับสถานะจากสังคมออนไลน์สู่เวทีการแสดงออกทางการเมือง สู่สาเหตุที่เป็นประเด็นทางการเมืองมาเกี่ยวข้อง อาจจะมีสาเหตุมาจากพื้นที่ส่วนตัวของตนเอง รวมถึงการนำเสนอข่าวสารสื่อการเสนอข่าวสารของสื่อมวลชน และสาเหตุ ที่รุนแรงเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้เกิด แรงกระเพื่อมอย่างมากในสังคมถูกใช้เป็นเครื่องมือทางสังคมเพื่อปลุกปั่นกระแส สร้างความรุนแรงผ่านความสนใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แม้การแสดงความคิดเห็นจะไม่ใช่เรื่องแปลกในสังคม แต่การตอบโต้เชิงลบก็ทำให้เกิดปัญหา รวมถึงความ อิสระในการแสดงความคิดก็กลายเป็นสิ่งเร้าการกระตุ้นให้เกิด ความรุนแรง การแสดงออกทางการเมืองผ่านช่องทางออนไลน์ดังกล่าวเป็นพัฒนาการทางการเมืองที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยจากการเขียนบทความและม็อบก็มือถือก็ นักเรียนในอดีตจนกระทั่งยุคอินเทอร์เน็ตที่สามารถรวมตัวกันได้ง่ายและมีปฏิสัมพันธ์กันผ่านสังคมออนไลน์ นอกจากนี้สื่อสังคมออนไลน์นำซึ่งความกล้าหาญในการกล้าแสดงออกทางการเมืองอย่างแท้จริงตรงไปตรงมา เมื่อพบผู้ที่คิดเห็นในทางเดียวกันทำให้กล้าแสดงออกเพิ่มมากขึ้น และความรุนแรงจำนวนไม่น้อยก็เลือกแสดงอุดมการณ์ผ่านสื่อออนไลน์เนื่องจากการแสดงจุดยืนของตนเป็นเรื่องยากในขณะนี้ คนรุ่นใหม่ถูกต้องออกประเด็นทางการเมืองไม่มีบทบาทเป็นตัวละครทางการเมืองค่อนข้างนานรวมถึงการเปลี่ยนแปลงบทบาทของสื่อสารสื่อสถานะเป็นสื่อส่วนตัวทำให้ช่องทางออนไลน์กลายเป็นพื้นที่ที่อิสระทางการเมืองแสดงความคิดรวมทั้งปัจจัยจากความสนใจทางการเมืองคือหรือติดตามสถานการณ์ในปัจจุบันเช่นการติดตามผลพิจารณาร่างนิรโทษกรรมรวมทั้งการรวมตัวเพื่อประท้วงหรือแสดงความไม่เห็นด้วยกับพรบดังกล่าวการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ